เยอะ ค่ะที่นี่สวนนกชัยนาทนะคะ วันนี้นะคะหลังจากเสร็จงานร้อยวันพ่อนะคะ ร้อยวันคุณพ่อสาโรจน์นะคะก็ได้เข้ามาที่สวนนกชัยนาทนะคะ มาดูความเปลี่ยนแปลงนะคะของสถานที่นี้นะคะพอมาทุกครั้งก็มีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้เห็นทุกครั้งนะคะ จุดแรกที่เรามาเลยก็คือนะคะพา เด็กๆนะคะแล้วก็คุณแม่มาให้อาหารปลานะคะปลาเยอะมากค่ะ มีแทบทุกอนูของ น้ำเลย อันนี้คุณแม่แหม่มนะคะ คุณแม่แหม่ม กำลังให้อาหารปลาอยู่เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเด็กๆนะคะ Ribbon Ribbon ของเรานะคะ อ่า Ribbon Ribbon กำลัง ให้อาหารปลาอยู่นะคะ เดี๋ยวเสร็จจากจุดนี้เราจะไปจุดที่เป็นอุโมงค์ปลานะคะวันนี้เราทำเวลานิดหนึ่งค่ะเพราะเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อนะคะ อันนี้แค่ทางผ่านก็เลยแวะมานะคะ เดี๋ยวพาเด็กๆมา เที่ยวพักผ่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆนะคะ เห็นไหมคะเยอะมากเลยอ่ะมองไปนี่ มี เยอะมากทั้งปลาตะเพียนนะคะ
เหลือแล้วแม่ หมดแล้วเรียบร้อย
ปลาอะไรอีกก็ไม่รู้นะเยอะแยะ เรียบร้อยหนูเทหมดแล้วเหรอ
หนูไปเอาน้ำ
อืม ริปอน
บอนไอ้บอนไอ้บอน
ริปอนมาทางนี้ลูกเดี๋ยวตก
นี่นี่นี่มาดูนี่
มาดูปลานี่ดูมันอ้าปาก ดูมันอ้าปากกินอาหารเนี่ย
ปลาดู
นี่
แม่เอาน้ำให้มันกินนะ
ไม่เอาจะบ้าเหรอน้ำชามันจะกินได้ไงชามะนาว เออ ชามะนาวคาราบาวนะคะเมื่อกี้เราแวะซีเจนะคะ เติมพลังนะคะด้วยกาแฟคาราบาวนะคะ และก็ชามะนาวคาราบาว สำหรับเด็กๆนะคะ น้ำกระเด็นสิ เพราะปลามันสะบัดอ่ะ เดี๋ยวแม่มาดูตรงนี้นะคะ มุมนี้ อ่ะ ให้ดูรอบๆ อืม นี่คือรอบๆของบริเวณสวนนก ที่นี่สวนนกชัยนาท วันนี้คงไม่ได้เดินรอบนี้นะคะ แต่ว่าจะไปแค่จุดหลักๆ ที่อยากจะ
แม่ไปอุโมงค์แล้ว
ไปดูนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราจะไปอุโมงค์นะคะ ปลากัน ค่าเข้าถูกมากนะคะ ผู้ใหญ่คนไทย สามสิบบาทนะคะ เด็ก สิบห้าบาท เสียง Ribbon นะคะ แม่จับมือ ค่ะไปเดี๋ยวเราแม่พาไปจุดนู้น เลี้ยงอาหารปลาเสร็จแล้วไปต่อ อายายยังให้อาหารปลาไม่เสร็จนะ เดี๋ยวให้ยายให้อาหารปลาเสร็จก่อน อ่า ไปไป
ไปไปไป
โอเค
สามารถเปิดตัวก็ไปชมได้เลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟฟ้านะคะบริการฟรีของสวนนกนะคะ
ซ้ายมือก็เป็นวิหารหลวงปู่สุขนะคะก็เป็นจุดชมวิวของเรา ซึ่งองค์หลวงปู่สุขท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดชัยนาทสามารถขึ้นไปนมัสการได้นะคะ
มีไกด์นำทาง แนะนำเราด้วย
หรือว่าจะสะดวกไปนมัสการที่วัดของท่าน ซึ่งอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์นะคะ ห่างจากที่ไปก็ประมาณ สิบ กิโลนะคะ
บริเวณโดยรอบนะคะ เรานั่งรถไฟฟ้าไปกัน ฝั่งนี้ น้ำตกฝั่งนู้น
เอ๊ะแต่ที่น้ำ
เล่นไม่ได้ลูก อันนี้เล่นไม่ได้
แม่ตัวอะไรอ่ะ
อีกัวน่านั้นอีกัวน่ายักษ์เลย
แม่
ตัวใหญ่มาก ตัวน่านะ
ทำไมชอบมานอนมองดูเรา
มีน่ากลัว ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลย
ด้านซ้ายนะคะกรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะ อันนี้ก็ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดยี่สิบหกไร่
กรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะ
ด้านในเราก็ปล่อยให้นกอาศัยอย่างธรรมชาติ ด้านในหน้าน้ำตกจำลองนะคะ เราก็มีบ่อปลาช่อนอเมซอน ตรงนี้เราจอดหนึ่งจุดนะคะ มีใครลงไหมคะ
แม่นี่ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ลงเดี๋ยวไปที่เดิม
กรงนกใหญ่เนาะ วันนี้เราไม่เดินนะคะ เพราะว่าพาคุณแม่มาด้วย แม่เดินไม่ค่อยไหว เราจะไปจุดแค่ใกล้ๆนะคะ กับนั่งรถไฟฟ้าชมได้อยู่
ค่ะ ด้านขวาก็จะเป็นกรงนกนะคะ ศูนย์รวมนกนานาชาติ ก็โซนนี้ก็เป็นโซนนกแก้วนะคะ
กรงนกยักษ์
ค่ะสำหรับโซนด้านขวาก็จะเป็นโซนนกเงือกนกกระหังนะคะ ก็จะอยู่ด้านขวามือ นกหงส์หยกนะคะ
นะคะอยู่โซนด้านขวาทางนี้ นกหงส์หยก นกกระหัง
โซนขวามือก็เป็นนกกระเรียนไทยนะคะ นกแก๊กนะคะ ลักษณะก็คล้ายนกเงือกแต่ตัวเล็กกว่านะคะ
นกแก๊ก นกกระเรียนไทย ตัวไหนลูก นกหางนกยูง นกยูง นกยูงลูก ฝั่งนี้ก็เป็นร้าน
ทางเข้าสู่ลำนกจะอยู่ด้านขวามือนะคะ
กาแฟสด
อาคารด้านซ้ายก็จะเป็นอาคารศูนย์ข้อมูลการท่องเที่ยวจังหวัดชัยนาทนะคะ ตรงนี้เราจอด หนึ่งจุดนะคะ ลงไหมคะ หรือว่าจะไปที่เดิม
ไปที่เดิมดีกว่า
ค่ะ
เพราะตรงนี้ลงแล้ว ตรงนี้เราเดินเริ่มต้นแล้ว
อันนี้ทางเข้าสวนนกนะคะ ที่เราเดินมาตอนแรกเลย อุโมงค์ก็เลยมาแล้วไงศูนย์พิพิธภัณฑ์น่ะ
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตัวใกล้ๆนั่นแหละเดี๋ยวรถไฟจอดแล้วเดี๋ยวเราไป เดินไปดู
เอ๊ะนุช
น้อง น้อง ค่ะเรามาที่จุดเดิมแล้วนะคะ นี่ค่ะรอบหนึ่ง
นี่แม่นกยุง บอลไปดูนกยุง
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่อุโมงค์ปลานะคะ น้ำจืด ของจังหวัดชัยนาทนะคะสวนนกจังหวัดชัยนาทเห็นไหมคะ มีปลาตัวใหญ่มากเลย แต่มันยังไม่ไม่ว่ายขึ้นมานะคะ มันเหมือนมันหลับ อยู่ อันนี้คืออุโมงค์ปลานะคะ นี่ Ribbon Ribbon ชอบไหม Ribbon ชอบปลาไหม อ่า Ribbon ชอบปลาไหม อ่า Ribbon ก็ Ribbin ตื่นเต้นกับปลานะคะ อ่าคุณยายด้วย คุณยายด้วยอ่ะคุณยายก็มาดูปลาไม่ได้มานานแล้ว นะคะ อืม อืม นะคะอันนี้คืออุโมงค์ปลานะคะดู ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนี่ข้างบนหัวเรานะคะ บนหัวเรานะคะแล้วก็ทางโน้น ปื๊ดแต่ฝั่งนู้น รู้สึกจะนอนอยู่ ปลาไม่ค่อยอยู่จะมากระจุกอยู่ฝั่งนี้หมดเลย นะคะ ฮะ
ตัวหน้าตา
เหรอไหนไหน
โน่นไงไอ้ปลาฉลามมันอ้าปาก
อ้าปาก ปลาฉลามอ้าปากเหรอ เหรอไหนอ้าแบบไหนไหนอ้าให้ดูสิ อ๋ออย่างนี้เราปลาฉลามมันอ้าแบบนี้เหรอ โอ้โหนี่ปลาเผือกใช่ไหมเนี่ยสีขาวหมดเลย อ่าปลาเผือกปลาเผือก
ดูตัวนู้นสิ
ไหนตัวไหนตัวไหนตัวไหน อ๋อ อ๋อตัวนู้นเหรอ ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ตัวใหญ่
ใหญ่มากเลยอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
ลงไปไหม
เฮ้ยไอ้ปลาฉลามนี่มัน
ลงไปขี่ปลาฉลามไหม
ไอ้ปลาฉลามนี่มันลอยค่อยๆลอยเว้ยมันตัวตัวมันหนัก เนี่ยมันลอยเดี๋ยวมันก็มาทางนี้แหละ
ไม่มาหรอกมันหลับอยู่เนี่ยมันนอนนิ่งเลยสามสี่ตัวอยู่ข้างล่างนะเห็นไหมแล้ว
ข้างบนเนี่ยไอ้ตัวไอ้ตัวบนเนี่ยมันเพิ่งจะขึ้นมาเนี่ย
เหรอ
เนี่ยแล้วที่มันนอนอยู่เรียงเป็นตับน่ะ
เนี่ยเนี่ยมาอัดกันอยู่
เนี่ยมันมานี่ได้ไหมเนี่ยมันค่อยๆลอยมาทางเนี้ย
นี่ไอตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย ตัวใหญ่ตัว
เนี่ยไอ้ตัวใหญ่ไอ้ปลาฉลามนั่นแหละ มันค่อยๆลอยมา
แม่ตัวใหญ่แม่ ตัวใหญ่แม่ตัวใหญ่
โอ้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 รู้แล้วรู้แล้วลูกรู้ตัวใหญ่ไหมตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่
มันค่อยๆลอยมาเห็นไหม
ตัวนั้นใหญ่มาก
ว้าแม่ อันนี้ตัวใหญ่
อ่าตอนนี้ปลาเผือก
นี่
ดูสิดูสิดูสิ
เนี่ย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 ไอ้ตัวฉลามเนี่ย
อ่ามันมา
มันมาแล้วเห็นไหมเนี่ยมันมาแล้ว
อ่าอ่า
นี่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 หันมานี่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 อ้าปากมัน
อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ไม่ใช่ฉลามลูกตัวตัวมันใหญ่มาก
มันอ้าปากเนี่ย
เฉียดปลานี่นี่มาแล้วฉลามมาแล้ว
เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วเห็นไหมเนี่ยมันมันหันหน้ามาที่แล้วเห็นไหมเนี่ย
ไหมฉลามมาแล้ว
เออมันมันอ้าปากมันหันหน้ามาเลยเหรอ
แม่หนูจะดูทางเนี้ย
อ้าวก็ดูสิ
ไหนไหนอะไม่เหมือนน้ำฟ้า
เออเดี๋ยวมันก็มาทางเนี้ยมันต้องหันแล้วเดี๋ยวมันก็มาทางเนี้ยดู เออขึ้นมาแล้วเห็นไหม
ปลากำลังแบกว่ายอยู่เลยนะคะนี่อุโมงค์ปลา
ค่อยๆลอยขึ้นมาแล้วข้างบนเย็บข้างบน
โอ้ยไอ้น้ำ
ตอนเสียงดังมากเลยนะเนี่ย
พอได้ยินเสียงแล้ววันมันก็ขึ้นไปมา
มันตกใจเสียง Ribbon หรือเปล่าเนี่ย
แม่ปลาอะไรอ่ะแม่
อะไร นู่นมันมาหายายแล้ว มาหายายหาบอนแล้วเนี่ย ปลาฉลามอ่ะ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมา มันมาแล้วนี่มันมาแล้วฉลามมาแล้วฉลามมาแล้ว
มาแล้วนี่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 มันนี่มันมา
นะ
เอ๊ะเอ๊ะนี่หนูกลัว
จะกลัวมันทำไมเนี่ยมันอยู่ในตู้ อยู่ในอุโมงค์เนี่ย
ไปอยู่ข้างใน Ribbon ไม่กลัวใช่ไหม ไม่
เอา นุ่นไปแล้วนะคะไปแล้วนะไปแล้วนะ
เอ้ย
มันไปแล้วนะมันไปแล้วนะมันว่ายไปข้างล่างไปโน่นแล้วผ่านเราไปแล้ว
ไอตัวไอตัวนี้มันขยับ
มันค่อยๆมันมันค่อยๆขึ้นมา
แม่ตัวใหญ่ขึ้น
ไหนไหนดูดิ โน่นขึ้นไปข้างบนนู้นแล้ว
แม่จะนี่สิ
ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องปลานะคะ มาที่นี่ก็จะมี เยอะกว่านี้นะคะ เยอะกว่าที่ถ่ายให้ดู แต่อันนี้คือจุดที่ว่าเป็นจุดใหญ่ๆเห็นชัดก็เลยถ่ายเป็นวิดีโอจุดใหญ่ๆให้ แต่จริงๆรายละเอียดเรื่องความรู้เกี่ยวกับปลา มีเยอะมากค่ะ ถ้ามีเวลานี้อยู่ได้ทั้งวันเหมือนกันนะคะ จากจุดนี้ ได้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ